สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร รายการของเราออกอากาศทุกวันจันทร์และพุธ เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที และนอกจากจะรับฟังรายการของเราได้ทางวิทยุแล้ว คุณผู้ฟังก็ยังสามารถติดตามรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษได้ทาง YouTube ที่ช่อง NURADIO อีกช่องทางหนึ่งนะคะ วันนี้ดิฉันพรวี ธนิเทศรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ช่วงนี้ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศการคาดหมายลักษณะอากาศช่วงฤดูหนาวของประเทศไทยว่า ฤดูหนาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเริ่มต้นประมาณต้นสัปดาห์ที่สี่ของเดือนตุลาคมถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้ถือว่าฤดูหนาวของไทยมาช้า แต่ว่าอากาศจะหนาวเย็นกว่าปีที่ผ่านมา ยังไงก็จะลืมเตรียมเสื้อผ้าหน้าหนาวไว้รับลมหนาวกันนะคะ ถึงแม้ว่าหน้าหนาวในไทยไม่ถึงขั้นหนาวจัดเหมือนประเทศอื่นที่หิมะตก แต่ก็มีลมพัดผ่านเย็นสดชื่นชวนให้ออกไปท่องเที่ยวต้อนรับลมหนาวกันได้บ้าง ฤดูหนาวนี้โดยทั่วไปก็ใช้ในคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่า winter season winter season แต่สำหรับฤดูหนาวในประเทศไทยที่มีสภาพอากาศเย็นสบาย ก็อาจจะเรียกว่าเป็น cool season cool season หรือเรียกว่าเป็น cold season ก็ได้เช่นกันนะคะ cold season ส่วนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสภาพอากาศในหน้าหนาวของไทยก็เช่น ถ้าสภาพอากาศลมพัดเย็นๆแบบที่สัมผัสในภาคกลางหรือกรุงเทพก็ใช้ว่า it's cool it's cool ส่วนถ้าสภาพอากาศหนาวเย็นแบบภาคเหนือก็จะใช้คำว่า it's cold it's cold และถ้าอากาศหนาวจัดก็สามารถพูดว่า it's freezing it's freezing ส่วนภาคเหนือที่ปกคลุมไปด้วยหมอกบางๆก็จะเรียกว่า mist mist ถ้าเป็นหมอกหนาก็จะเรียกว่า fog fog F O G fog เมื่ออากาศเย็นจัดจนทำให้น้ำค้างแข็งตัวนะคะ น้ำค้างนี้ภาษาอังกฤษใช้ว่า dew D E W dew ซึ่งเราก็จะเรียกปรากฏการณ์ที่น้ำค้างแข็งตัวนี้ว่าแม่คะนิ้ง หรือภาษาอังกฤษใช้ว่า hoar frost hoar frost นอกจากจะมีคำศัพท์ที่น่าสนใจอยู่กับฤดูหนาวแล้ว วันนี้รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษก็มีสำนวนภาษาอังกฤษที่มีการใช้คำว่า cold ในสำนวนนั้นได้อย่างน่าสนใจนะคะ ให้ได้เรียนรู้เผื่อเอาไว้ใช้รับลมหนาวกันค่ะ โดยข้อมูลในวันนี้ส่วนหนึ่งนำมาจากเว็บไซต์ the momentum dot co และ เอ อาร์ ที วี ดอท ที วี ค่ะ เรามาเริ่มที่สำนวนแรกกันนะคะ cold comfort cold comfort ซึ่งหมายถึงคำปลอบที่ไร้ประโยชน์หรือว่าคำปลอบที่ไม่มีผล คำว่า cold C O L D cold เป็นหนึ่งในคำที่อยู่ในภาษาอังกฤษมานาน แล้วก็มีความหมายหลักที่แปลว่าเย็น แล้วก็ยังเป็นคำที่ยัง ผูกกับประสาทสัมผัสขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนมีร่วมกันนะคะเกี่ยวกับความรู้สึกเย็นนี้ ก็เลยทำให้เกิดความหมายเชิงเปรียบเทียบขึ้นมามากมาย และในสำนวน cold comfort นี้คำว่า cold ก็ไม่ได้มีความหมายตรงตัวถึงอุณหภูมิที่ต่ำหรือว่าหนาวเย็น แต่ว่า cold นี้หมายถึงความรู้สึกที่ชวนหดหู่ ชวนเศร้าอึมครึม ซึ่งก็โยงกับบรรยากาศหรือว่าอารมณ์ของผู้คนในฤดูหนาว และเมื่อมารวมกับคำว่า comfort ที่หมายถึงการปลอบโยน สำนวน cold comfort นี้จึงหมายถึงสิ่งที่ควรจะช่วยให้อะไรๆดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้ช่วยจริงๆ หรือสิ่งที่ควรจะทำให้เราดีใจ แต่ด้วยสถานการณ์แล้วก็ไม่ช่วยให้เราดีใจ หรือว่าสิ่งที่ปลอบโยนแต่ก็ไม่ได้ช่วยปลอบโยนเลย ตัวอย่างเช่น The good news about the economy is cold comfort to people who have lost their jobs. ข่าวดีเกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจที่กระเตื้องขึ้น ก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้คนรู้สึกคนตกงานรู้สึกดีขึ้นเลย หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ กรณีที่เราสอบตกหรือว่าติด F แล้วอาจารย์มาบอกว่าไม่ต้องเสียใจไปอย่างน้อยเธอไม่ใช่คนที่คะแนนต่ำสุดในห้อง แบบนี้ก็เหมือนจะชวนให้ดีใจที่มีคนได้คะแนนต่ำกว่าเรา แต่รู้ไปก็ไม่ได้ทำให้อะไรอะไรดีขึ้นเลย เพราะว่าก็ยังสอบตกอยู่ดี แบบนี้ก็อาจจะบอกว่า Thanks for telling me, but that's cold comfort. ขอบคุณที่บอกนะ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย อีกสำนวนหนึ่งนะคะ มีคำว่า cold อยู่ในสำนวนเช่นกันคือ get cold feet. Get cold feet สำนวนนี้ไม่ได้หมายถึงอุณหภูมิบริเวณเท้าลดฮวบลงนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเท้าเย็น แต่หมายถึงประหม่าหรือว่าอยู่ๆก็เกิดกลัวขึ้นมาก่อนที่จะต้องลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ตัวอย่างเช่น คนที่กำลังจะเข้าประกวดร้องเพลง และขณะที่กำลังจะขึ้นเวทีก็เกิดกลัวขึ้นมา คิดไปต่างๆนานาว่าจะทำได้ดีเหมือนที่ซ้อมไหมจะลืมเนื้อเพลงหรือเปล่า คือเกิดเป็นอาการประหม่าก่อนขึ้นเวทีหรือว่าตื่นเวทีที่ภาษาอังกฤษใช้ว่า stage fright ซึ่งในสถานการณ์นี้นะคะ ก็อาจจะใช้สำนวน get cold feet ได้เช่นกัน โดยพูดว่า I always get cold feet before going on stage. I always get cold feet before going on stage. อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ I was going to try bungee jumping, but I got cold feet. ฉันว่าฉันจะลองเล่นบันจี้จัมป์แต่ก็เกิดกลัวจนใจฝ่อขึ้นมาซะก่อน ความน่าสนใจของสำนวนนี้คือมีที่มาไม่ชัดไม่แน่ชัดนะคะ บ้างก็บอกว่ามาจากเพราะทหารชอบอ้างว่าเท้าเย็นจนเดินไม่ไหวเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปออกรบ ก็เลยเป็นที่มาของของสำนวน get cold feet นั่นเอง และอีกสำนวนหนึ่งนะคะ ที่มีการใช้คำว่า cold เช่นกัน blow hot and cold. Blow hot and cold.
ซึ่งมีความหมายถึงไม่แน่นอนกลับไปกลับมา สำนวนนี้มีที่มาจากนิทานอีสปเรื่อง The Satyr and the Traveler หรือว่า The Satyr และนักเดินทางพเนจร Satyr คือสิ่งมีชีวิตในเทพนิยายที่มีท่อนล่างเป็นแพะท่อนบนเป็นคน แต่ว่ามีเขาแล้วก็มีหนวดเคราเหมือนกับแพะ เรื่องมีอยู่ว่ากาลครั้งหนึ่งในฤดูหนาวอันหนาวเหน็บ มีชายพเนจรคนหนึ่งกำลังเดินฝ่าลมหนาวอยู่ในป่า เซเทอร์ตัวหนึ่งเห็นเข้าจึงเกิดสงสารแล้วก็ออกตัวว่าจะพากลับไปพักอุ่นๆที่บ้านของเขา ระหว่างที่ทั้งสองเดิน กลับไปยังถ้ำที่เป็นบ้านของเซเทอร์ ชายพเนจรก็ยกมือขึ้นเป่าด้วยปากนะคะด้วยเพื่อเป็นการแก้อาการหนาวเหน็บนั่นนะก็เลยใช้ปากเป่ามือให้อุ่นขึ้น เซเทอร์เห็นแล้วก็งงเพราะไม่ค่อยได้พบเห็นมนุษย์ จึงถามว่าทำอะไร ชายพเนจรก็ตอบว่า เป่ามือเพื่อให้นิ้วอุ่นไง เซเทอร์ได้ยินคำตอบก็ทึ่งว่าทำไมมนุษย์ถึงเก่งจัง พอถึงบ้านปุ๊บเซเทอร์ก็นำซุปร้อนๆมาเสิร์ฟให้ ชายพเนจรก็ยกซุปขึ้นเป่าด้วยปากก่อนกิน พอเห็นเช่นนั้นเซเทอร์ก็เลยถามว่าท่านทำอะไร ชายพเนจรก็ตอบว่า เป่าก็เพื่อให้ซุปเย็นลง เซเทอร์ได้ยินเข้าก็กลัวแล้วก็ไม่ไว้ใจมนุษย์ ที่ใช้ลมหายใจเป่าให้ของร้อนหรือเย็นก็ได้นะคะ blow hot and cold blow ก็คือเป่า เลยเป็นที่มาของสำนวน blow hot and cold ซึ่งมีความหมายถึงปรวนแปร รวนเร เปลี่ยนใจไปมา เอาแน่เอานอนไม่ได้ คาดเดาลำบาก ตัวอย่างเช่น เราชวนเพื่อนคนหนึ่งไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน แต่เพื่อนคนนี้แทนที่จะตัดสินใจให้เสร็จๆ แล้วบอกเราว่าจะไปหรือไม่ไป กลับมาบอกเราวันหนึ่งว่าไป แต่พอวันรุ่งขึ้นก็มาบอกว่าไม่ไปละ เปลี่ยนใจไปมา แบบนี้เราอาจจะบอกได้ว่า He has been blowing hot and cold about the trip to Japan. I wish he would make up his mind. เขาเปลี่ยนใจไปมาเรื่องทริปไปญี่ปุ่น He has been blowing hot and cold about the trip to Japan. ฉันอยากให้เขาตัดสินใจให้ได้สักทีเถอะ และสำนวนต่อมานะคะ มีคำว่า cold อีกเช่นกัน To give someone the cold shoulder. To give someone the cold shoulder ซึ่งมีความหมายว่าการเมินเฉยหรือว่าเฉยชาใส่ใครบางคน หลายคนเห็นสำนวน give someone the cold shoulder ก็อาจจะงงว่าไหล่เย็นคืออะไร cold shoulder หมายถึงไหล่ที่เย็นนั่นเองนะคะ แล้วทำไมไหล่ต้องเย็นด้วย แล้วไหล่เย็นเกี่ยวอะไรกับความหมายของการเฉยเมยหรือว่าอาการเมินใส่ใครบางคน อันที่จริงแล้วนะคะ shoulder หรือว่าไหล่ในสำนวนนี้ไม่ได้หมายถึงไหล่ของคน แต่ shoulder ในที่นี้หมายถึงท่อนขาหน้าของสัตว์ตั้งแต่หัวไหล่ลงมา ที่ใช้เอามาทำอาหารในสมัยก่อน คือในสมัยก่อนเวลามีแขกเหรื่อมาเยี่ยมเยียน เจ้าบ้านก็จะต้องต้อนรับขับสู้อย่างดี ดูแลปูเสื่อนำอาหารออกมารับรอง นำอาหารร้อนๆออกมาเลี้ยงให้อิ่มอุ่นท้อง แต่ถ้าแขกคนนั้นไม่เป็นที่ต้อนรับ เจ้าบ้านก็จะส่งสัญญาณด้วยการเสิร์ฟเนื้อช่วงหัวไหล่ให้กิน เพราะเป็นเนื้อส่วนที่เหนียว เท่านั้นยังไม่พอยังเสิร์ฟแบบเย็นๆให้อีกด้วย เพื่อให้รู้ตัวชัดเจนว่าเจ้าของบ้านไม่ค่อยจะต้อนรับขับสู้ ด้วยเหตุนี้สำนวน give someone the cold shoulder จึงมีความหมายหมายถึงเมินเฉยทำตัวเย็นชาใส่ ตัวอย่างเช่น John's giving me the cold shoulder since yesterday. I guess he's still mad at me. จอห์นยังเมินเฉยใส่ฉันอยู่เลยตั้งแต่เมื่อวาน ฉันเดาเอาว่าเขายังโกรธฉันอยู่ อาจจะใช้ว่า Please don't give me the cold shoulder. Please don't give me the cold shoulder. ได้โปรดอย่าทำตัวเย็นชาเฉยเมยกับฉันเลย และอีกสำนวนต่อมานะคะที่มีคำว่า cold อีกเช่นกัน To leave someone out in the cold. To leave someone out in the cold หมายถึงการที่เราไม่ยอมให้ใครบางคนรวมกลุ่มกิจกรรมกับเราเหมือนกับการที่เราปล่อยให้เขาอยู่ท่ามกลางความหนาวเหน็บนั่นเองค่ะ ลองนึกถึงช่วงอากาศหน้าหนาวที่หิมะตกเราปิดประตูทิ้งคนอื่นเอาไว้ข้างนอกบ้านอะไรแบบนี้ได้เลยค่ะ นอกจากจะหนาวแล้วก็ยังลำบากอีกด้วยจากการที่ถูกทิ้งไว้ข้างนอกแบบนั้น แต่สำหรับคนไทยเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกตอนที่ต้องอยู่ข้างนอกในอากาศหนาวเท่าไหร่นะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนมาเปรียบว่าเป็นทิ้งไว้กลางแดดช่วงหน้าร้อน คราวนี้อาจจะเข้าใจได้ชัดเจนทีเดียว ตัวอย่างการใช้สำนวนนี้ก็เช่น Are you going to leave Jane out in the cold while we are all going out for lunch? เธอจะปล่อยให้เจนอยู่คนเดียวนะคะที่พวกเราออกไปทานอาหารกลางวันกันเหรอ Are you going to leave Jane out in the cold while we are all going out for lunch? หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Tony was left out in the cold when his co-workers all went out to lunch without him. โทนี่โดนเพื่อนร่วมงานทิ้งออกไปกินข้าวกลางวันโดยไม่มีเขาไปด้วย Tony was left out in the cold. และอีกสำนวนต่อมานะคะที่เกี่ยวข้องกับคำว่า cold อีกเช่นกันแล้วก็เป็นสำนวนสุดท้ายในวันนี้คือ cold turkey cold turkey สำนวนนี้ไม่ได้หมายถึงไก่งวงตามชื่อสำนวนนะคะเพราะคำว่า turkey หมายถึงไก่งวง แต่ใช้กับการเลิกทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำมานาน แต่ว่าเป็นการเลิกแบบหักดิบคือไม่ได้ค่อยๆ ลดปริมาณลงจนเลิกไปในที่สุด แต่หยุดโดยทันทีแบบไม่มีช่วงให้ได้ปรับตัว เดิมทีแล้ว cold turkey นี้ใช้กับการเสพยา หรือว่าสารเสพติด เช่น those who quit smoking cold turkey rarely succeed คนที่หยุดสูบบุหรี่แบบหักดิบนะคะ those who quit smoking cold turkey quit smoking cold turkey คือเลิกสูบบุหรี่แบบหักดิบ น้อยคนที่จะเลิกได้สำเร็จ rarely succeed succeed ใช้เป็นคำกริยาหมายถึงประสบความสำเร็จนั่นเอง แต่แต่ในปัจจุบันนะคะสำนวน cold turkey นี้ใช้กับอะไรก็ได้ที่เราทำจนติดเป็นนิสัย เช่นสมมติเราเสพติดชานมไข่มุกมาก ถ้าไม่ได้กินวันละแก้วเราก็จะรู้สึกน้ำตาลตกใจหวิว แต่วันหนึ่งเราตัดสินใจที่จะลุกขึ้นมา บอกกับตัวเองว่าจะไม่กินชาไข่มุกอีกเด็ดขาด แล้วอาจจะบอกว่า I'm giving up bubble tea cold turkey. I'm giving up bubble tea cold turkey. ส่วนที่ไก่งวงมาเกี่ยวกับการหยุดสารเสพติดได้อย่างไรนั้น ก็ยังไม่มีใครฟันธงได้แน่ชัด บ้างก็อธิบายไว้ว่าคนที่เลิกเสพเหล้าเลิกยาแบบหักดิบและลงแดงจะมีอาการร้อนๆหนาวๆ บางช่วงก็จะเหงื่อซึมทั้งที่รู้สึกหนาวสั่นแถมยังขนลุกซู่ ดูเหมือนกับหนังไก่งวงที่ถอนขนแล้วที่จะดูเป็นตุ่มๆ แต่บางที่มาก็บอกว่า cold turkey คือไก่งวง เป็นเมนูที่ไม่ต้องมีขั้นตอนเตรียมการอะไรเยอะแยะ สามารถนำมาทำอาหารได้ทันทีเลย ไม่ต้องผ่านกระบวนการหรือว่าตกแต่งให้วิจิตรพิสดารอะไรเลย ก็เลยเป็นที่มาของสำนวนนี้นั่นเอง คือมีความหมายถึงว่าตรงๆ ทื่อๆ ไม่ต้องมีพิธีรีตองใดๆ ง่ายๆ ด่วนๆ ได้เลย แต่บางที่มาก็บอกว่าสำนวนนี้มาจากสำนวน talk cold turkey ซึ่งหมายถึงพูดแบบไม่อ้อมค้อมไม่ต้องตกแต่งคำพูดคำจาให้สวยหรูดูดีเกินจริง ความตรงไปตรงมานี้ก็เลยถูกนำมาใช้ในบริบทการเลิกยา ก็คือเลิกเลยตรงๆ บอกว่าเลิกก็คือหยุดเสพยาเลยทันที เช่น Six years ago she went cold turkey on a three pack a day smoking habit. เมื่อ หก ปีก่อนเธอเลิกนิสัยการสูบบุหรี่สามซองต่อวันแบบหักดิบ ค่ะ วันนี้เราก็ได้ความรู้จากสำนวนภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับความว่า cold หรือความหนาวเย็นกันไปหลายสำนวนเลยนะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังได้นำไปฝึกใช้กันบ้าง ถึงเมืองไทยเราจะไม่ได้หนาวจัดสักทีนึง แต่เราก็ควรรู้สำนวนหนาวๆเหล่านี้ไว้รับอากาศเย็นๆที่กำลังจะเข้ามา แต่ก็อาจจะต้องรีบฝึกรีบใช้กันนิดนึงก่อนที่ลมหนาวของบ้านเราจะหมดไปซะก่อนนะคะ และวันนี้เวลาของรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษก็ได้หมดลงแล้ว คุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร และทาง YouTube ที่ช่อง NURADIO ค่ะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ